เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมซ่อนและแอบนะครับไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรชื่อข้างล่างนี่ปะ เพราะว่าผมมันปรับเป็นภาษาไทยมันเป็นภาษาไทยแล้วแบบซ่อนและแอบนี้มันเป็นแบบที่ว่าใครที่โดนเราไปซ่อนใช่ปะปุ๊บถ้าเราโดนหาเจอแล้วก็โดนฆ่าตายเราจะกลายมาเป็นผู้ล่าอีกแบบหากันจนหมดแมปไปมันจะมีเวลาอยู่ผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่ากี่นาทีปะสองนาทีหรือสี่นาทีนี่แหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอเคเราเข้ามาแล้วเพลงปิดหรือยังเอ่ยเพลงออนไลน์นี่อันนี้คือเลือกแผนที่ชอบแบบนี้ เดี๋ยวเอาแบบนี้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 มาแบบนี้กัน คือมันจะมีที่ให้เลือกแผนที่นะทุกคนแล้วเราก็จะเด้งเข้าไป ในแมป คนแรกได้แล้ว เขาจะเลือกกันหนึ่งคนแล้วก็ที่เหลือก็คือซ่อนแอบซ่อนเอาแล้วทำไมกูอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่นอกวง ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปในแมป โอ้ my god ผมชนะตอนนี้กูไปอยู่นี่ เนี่ยมันจะผิวปากเรียกไว้ไอ้วงนี้ก็คือคนที่หาเราอาจจะเจอด้วยนะผมอยู่จุดเริ่มต้นด้วยมีคนเป็นรถด้วยป่ะ แท็กซี่ตายเรียบร้อยแล้วก็จะไปเกิดเป็นคนหานะทุกคนแล้วไอ้คนจะได้เปรียบก็คือคนที่ แอบอะ แล้วมีเพื่อนมาแอบข้างๆใช่ป่ะถ้า โดนตีตายแล้วไปเกิดเป็นคนหาก็คือจะรู้เลยว่ามีใครแอบอยู่ตรงไหนบ้างก็จะไล่ฟันได้นะทุกคน โอเคจบแล้ว นี่คือคนได้คะแนนเยอะสุดเอาใหม่ได้ยืนใหม่ยืนใหม่อะ แล้ว guys มานี่มานี่มานี่กดไปมายืนใหม่ดิ อันนี้คือแมปเมืองมันจะมีแผนที่สองสองแผนที่แต่ว่าจะเป็นเขตอยู่ในเมืองนะใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่เป็นตัวตัวเลขอันนี้หนึ่งป่าสองเมือง สามชายหาด ผมว่าชายหาดน่าเล่นนะมานี่มานี่มานี่ทะเลทรายเลยทะเลทราย โหวตทะเลทรายสามอ่ะ แล้วเราโอเคมานี่มาแล้วรอบนี้เรามาแล้ว เฮ้ยเราเป็นกล่องเราต้องอยู่อยู่ใกล้ๆนี่ กล่องอยู่ตรงนี้มี ข้างไหอยู่ข้างไห ล็อก ผู้ร่าผู้ร่าอยู่ไหนเนาะโครงกระดูกอยู่ตรงนั้นอ๋อ แล้วนั่นมันบินไปไหนมานั่นโอ้หรือเปล่านู่นนู่นผู้ล่าอยู่นู่น คือ ฟันมั่วยิงมั่วก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่คุณหาไปเรื่อยๆคุณหมดเวลา คือน่าจะเจอง่ายแบบเจออะไรก็ฟัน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 หาไปน่าจะเจอแต่ตอนนี้เราต้องแอบให้เนียนก่อนตอนนี้ถ้ามีคนแถวนี้ตายเราต้องเปลี่ยนจุดนะว่าเดี๋ยวมีคนรู้ ว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่เห็นไล่ตีหินอยู่ จริงเลยครับ ตายแน่นอน โดนยิงกันดิ ไม่มันลูกกระสุนอย่าโดนกูนะ โอเคมอบไปวิ่งยังไงก็ไม่รอด อ่ะอย่าฟันมั่วดิ ก่อนเอ้ยได้อยู่แล้วมันเป็น สิ่งของที่เล็กอ่ะมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่คนอื่นมันมันไม่ค่อยสนใจสิ่งของที่เป็นเล็กๆอ่ะมันจะสนใจพวกใหญ่ๆเนี่ยเหมือนต้นกระบองเพชรเนี่ย เจ็ดวิเจ็ดวิ แม่งยิงมั่วเลยวะ โอเครอดเว้ยได้หนึ่งร้อยเหรียญโอเค ไปใหม่เรื่องแบบใหม่ตรงกลางคลินิกเหรอทะเลทรายอันนี้มันมันบอกชื่อมั่วเดาอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวต้องเห็นภาพขึ้นมาก่อนเราค่อยรู้ว่ามันเป็นตรงไหนแปดเจ็ดหกห้า ป่าไม่ค่อยชอบเอาเมืองดีกว่าในเมืองชอบเล่นในเมือง โอ้โหแล้วแม่งเอาป่ากันเยอะจัดสี่คนกำลังเลือกนี่คนแรกได้หาอยู่แล้วคนแรก อยากให้ผม นี่เราได้เป็นอะไร เป็นก้อนหิน นี่กูอยู่ตรงนี้เลยเนียนจัด เนียนจัดเลยตรงนี้อาวิจะปล่อยตัวผู้หาลงมาแล้ว แล้วแมปมันแคบด้วยนะแมปป่าเนี่ยคือหากันง่ายจัดแมปมันแคบอะอยู่ไหนกันเอ่ย คนยั่วยวนว่ะ แม่งฝันมั่ว นี่ ฝันมั่วแล้วก็วิ่งไปเฉย แสดงว่ามองไม่เห็นตอนที่เราวิ่งนะเนี่ย เจโด เรื่องยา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 ฟันไปไป มันยิงเอาเอาเรื่องโหดจัดอะ เอ๊ะ ถ้าเรารอดถึงสามตาแล้วนะทุกคนคือ แต่ตาที่สี่ผมจะให้เขาไปเขาให้เขาฆ่าต้นเกมเลยลองไปเป็นไปเป็นผู้หาดู ขอแค่อย่าฟันมั่ว ยิงยังไงก็ยิงไม่ มึงยังยิงซ้ำที่เดิมหรอ คือถ้ายิงโดนนัดหนึ่งหรือตีโดนครั้งหนึ่งคือ damage มันขึ้นอยู่แล้วมันมีเสียงด้วย ให้เราอยู่นิ่งๆไปก่อนเว้ย เอ้คนเพิ่งตายไปโอ้ยเหลือสี่คนแล้ว วิ่งผ่านผมไปหมดเลยว่ะไอ้นี่ไม่กล้าฟันที่เดิมแน่นอน เพราะมันฟันผมไปแล้วรอบแรกแล้วมันไม่เห็นผม ผมว่าผมน่าจะรอดว่ะ แล้วอีกตาหนึ่งถ้าเรารอดคือตาที่สี่เราไปเป็นผู้หาเลย หก ห้าสี่แล้วมึงมาวนเวียนอะไรแถวนี้วะ สองหนึ่งศูนย์โอเคเรารอด แล้วเอาพีระมิดเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวจะไปแอบบน <laughs> คืออย่างนั้นมัน เด็ดชัดเกินไป เลือกคนเป็นครับผมซีโซอยู่ข้างล่างอีกแล้วนะครับผมโอเคคนนี้ตรงไหนที่เออสิบหกวิลาแอบพุ่มเหรอ ถ้าแอบบนนี้มันก็ไม่เนียนเลย ตรงไหนดีวะ นี่เว้ยยอดนี่เลยนี่ตรงนี้เลย คือถ้าคนจับแมปได้ก็คือจะรู้เลยนะว่าตรงนี้มันไม่มีต้นไม้หรือก้อนหินอะไรทั้งสิ้น มาแล้วมาแล้ว ดูดูวิ่งหนีดิ <laughs> เออไอ้รัวไม้ยั่วยวนจัดวะตูมฟาดไปดิ ร้อยแตกครับเขาน่าจะจงใจนะเพราะว่าเขาจะได้หาเดี๋ยวตัว วิสองต้นเลยเหรอวะโอ้นี่นี่นี่ไอ้ถุงมันถุงหนึ่งแล้วก็ต้น กระบองเพชร <laughs> ด้วยหญ้านี่ดิยังไม่หยุดเดินอีกอะ แล้วคนนี้เป็นด้วยนะแบบฆ่าได้รัวๆไม่มีใครหนีเขาได้ อุ๊ย ฝั่งนี้ก็เอาเรื่องจัดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยย่ามึงอย่ามาใกล้กู แล้วมันฟันโดนเราด้วย กูอยู่ที่ไม่เนียนเลยเนี่ย <laughs> ฟันอะไรวะฟันลมอ่ะโดนด้วยปุ่มไม้นู้นเอาแล้วมึงไม่เอาตัวนี้ให้ตายก่อนอ่ะเออ ปุ่มสองปุ่มมันเลย ฝั่งนู้นก็ไล่ฆ่ากัน เอาเรื่องจัดว่ะ ยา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  ไหนต้องไว้ชีวิตเราเว้ย โอ้เขาหัวกะโหลกนี่เหรอ อ๋อไหไหไห เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นต้นไม้ได้ปะ แปลงร่างใหม่ได้มันน่าจะเป็น วี ไอ พี มันก็ขยับนิด นิดเพื่อไม่ให้เขามองเห็นมัน โหเราเยอะจัดคนหาตอนนี้ เจสมึงยั่วยวนเขาเอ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 าวิ่งเลยไปเฉย ฟันฟันฟัน เป็นเป้าหมายแล้วกูบอกเลย โอ้โหแล้วเยอะจัดอะ เหลืออยู่แค่สี่คนเอ้ยกูนึกว่าจะวิ่งมาฟันผู้ไม้ซะแล้ว ไม่มีนะไม่มีนะ เดี๋ยวรอสัก สามสิบวิยี่สิบวิเดี๋ยวผมจะ ยั่วยวนไปหนึ่งรอบนะมันจะไล่ฆ่าเราทันไหม เออ อย่าอุ๊ย ไปเร็วไปแล้ว อย่า ดีแม่งวิ่งมาตีผมเฉยอะ แล้วอย่าดูดิแค่นาเดียวอย่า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  โอ้นัดเดียว ไม่รอดว่ะ นี่กูเล็งมาตั้งนานแล้ว นี่มันยิงมั่วได้เลยนะ ยิง <laughs> ยิงแหลกอะเอาดิ ตรงไหนนี่ไหตรงนี้ ใช่วะ หัวกะโหลกเนี่ย โอ้เหลือคนเดียวคนสุดท้ายอะ โอ้โห อ่าเลือกป่ากันวะ เลือกป่ากัน ทำไมไม่เอาตรงอื่นบ้าง โอเค คัดหาผู้เอาชีวิตรอดดูดิใครจะได้เป็น เออผมได้เป็นเลยว่ะ เหมือนเขารู้นะว่าเราอยากเป็น เหมือนเขารู้เลยว่าเราอยากเป็นแล้วเขาก็เลยให้ให้เรา มาดิ แต่นี้ไม่ไม่น่ามีคนแอบ มันมั่วเอาดิ มันเซียน มันมีต้นหญ้าอยู่นั่น อ่าปกติเฮ้ยตรงนี้มันไม่มีไม้ เอ้าแล้วยิงทำไมยิงไม่โดนวะ ตายไปดิมึง ไม่โดนกูก็ หาช่วยกูหาช่วยกู <laughs> ยิงยิงไม่โดนด้วยนะ หรือว่าเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ปะ ชักแม็กครับ เดี๋ยวแล้ว อ๋อไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอาแล้วมึงออกไปเลยเหรอให้กูหาคนเดียว ไปยิงก็กูหน่อย กูหน่อยก็ได้ บ้าคลั่งแล้วตอนนี้บ้าคลั่งแล้ว ผมคลั่งแล้วผมคลั่ง ไป เฮ้ย ไม่เจอจริงเหรอเป็นนี่ไง บางทีเราไปเร็วเกินเหรอ อ๋อมันมาให้ผมฆ่าไว้ สงสารผมหาไม่เจอสักทีเขาคงคิดแบบเนี้ย อ่าแล้ววิ่งชน มันมีคนผิวปากฝั่งนู้น เต็มไปล่าเต็มไปล่า แต่แค่เนี้ยสามคน โอ้โหหมดเวลาพอดีอ่ะ จริง หมดเวลาเลยอ่ะ หินอยู่นู่น อ๋อ ตายไปดิ โดนกู แล้วก็ค่อยยิงไปโอ้แล้วหมดเวลาละ เหลือแค่สามคนเองร้อยสาม โอเคนะทุกคนสำหรับ ทีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากให้เล่น map เกี่ยวกับ map อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมตอนนี้นะครับ map ซ่อนและแอบนะครับผมเข้ามาเล่นก็ได้ผมว่าสนุกสนุกทั้งคนหาแล้วก็คนซ่อนเลยนะทุกคน ก็ อี พี นี้ก็ขอไปแค่นี้ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย